วันนี้กับภารกิจตามหาผู้โชคดีที่ใช้แอปพลิเคชัน K-Mobile Banking p ัส s แอปเดียวที่ทําให้ชีวิตของคุณสะดวกและคุ้มค่ากว่าที่เป็นด้วยสิทธิพิเศษแบบ r ร w a r d p ัส s ซึ่งตอนนี้เรากําลังตามหาผู้โชคดีมาดูกันนะครับว่าจะเป็นใครแม่พี่แท็กซี่คนนี้ครับมีบริการแก็บแท็กซี่ด้วยแต่เอ๊ะดูท่าทางของผู้โดยสารแล้วไม่น่าจะเรียกแท็กซี่โดยใช้แอปบนมือถือนะครับนั่นส่วนน้องคนนี้แหะครับ เหมือนกำลังจะเรียกใช้บริการแท็กซี่ลองเข้าไปสอบถามหน่อยละกันนะครับเออกำลังรอแท็กซี่อยู่หรือเปล่าครับอ๋อมารอแท็กซี่พอดีครับแล้วใช้แคปแท็กซี่ไหมล่ะครับเนี่ยอ๋อใช้ครับเนี่ยกำลังใช้อยู่พอดีเลยครับเคยใช้แอปพลิเคชันของเคม b บายแบงกิ้งพัสดบ้างไหมครับอ๋อมีด้วยครับเพราะบางทีผมโอนเงินอะไรเนี่ยก็ใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยครับแม่สิทธิพิเศษรีวอร์ดพัสกับแอปพลิเคชันแคปแท็กซี่เพียงคุณ โหลดและสมัครแอปพลิเคชันเคโมบายแบงกิ้งพลาสและทำรายการโปนเติมจ่ายอย่างน้อยหนึ่งรายการในเดือนที่สมัครก็รับส่วนลดบิตเตอร์จำนวน60บาททันที<อ>ถ้ารู้แบบนี้แล้วขอสามคำให้กับแอปพลิเคชันเคโมบายแบงกิ้งพลาสหน่อยละกันนะครับง่ายโคตรโคตรละกันคนระับและนี่แหละครับคือชมหน้าผู้โชคดีของเราในวันนี้และพิเศษกับด e ับเบิลรีวอร์ดเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนิเพ็กจำนวน2ที่นั่งนั่นเองครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณแล้ววันนี้เพียงดาวน์โหลดและลงทะเบียนออนไลน์แล้วรับสิทธิพิเศษรีวอรพัสกับร้านค้าชั้นนำที่มากมายและคุณจะรู้ว่าชีวิตคุ้มค่าได้อีกมากมายกับ k คเบิลบ่ายแบงกิ้งพรีโหลดมาใช้กันได้แล้วนะครับ